มึงเป็นแบบกูไม่ได้ เรื่องในอดีตกูจะผ่านมาได้เห็นกูทำเมื่อว่ามันจะง่ายส่งสัญญาณว่ากูอันตราย สิ่งที่กูทำไม่มีวันตาย Let me show you คำในมีสลายเรื่องเศร้าๆมันไม่มีวันหายแต่เศร้าที่สุดมึงคือที่สุดท้ายแฟนมึงเศร้าตอนที่กูนะหายโทษที่บางที่กูหาย Live it life มันเป็นวันสุดท้ายรอในวันที่แม่กูสบายรับที่ตอนแม่กูสบายเธอไม่รู้ว่าเลือดกูไหลพูดกับแม่ว่าผู้หญิง
เฟเลอร์ก็จะมาแนะนำร้านเติมทองราคาถูก ร้าน Termcodegame บริการเติมเกมเจ้าใหญ่ไว้ใจได้ให้บริการมาแล้วกว่าแสนออเดอร์ ตอนนี้เขามีโปรโคตรแรงเติม eFootball จัดหนักถูกกว่าเติมเองปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอนาน แล้วแบบนี้จะรออะไรกันอยู่ล่ะครับ ก็สามารถไปลั่นตามมาได้นอกจากเกมนี้ก็มีเกมอื่นๆให้เติมเพียบ ไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลย บริการไวใส่ใจลูกค้าทักเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปลั่นกันเนอะ สวัสดีครับท่านผู้ชมดูดีมาใครอ่ะ This guy the side we show Marco and van Basten อ่ะนะโอ้โหเพชรฆาตพายกระซิบกลับมาอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมก็น่าทราบดีนะ ถ้าเกิดมันอยู่ในมือเฟเลยเนี่ย มันไม่มีหรอกพายกระซิบ มันมีแต่คำว่าเฉิดฉายเท่านั้นแหละเว้ย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวมาเปิดแนวทางการอัพให้ดู แนวทางการอัพผมก็ใช้ประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถไปอัพตามมันได้นะสูตรล่าและสนั่นจักรวาลอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนักเตะกันหน่อยมาโก้เดอะฟานบาเทนนี่บาเทนก็สูงมากๆเลยสูง 188 ร่างอายุ 27 ปีนะครับผม นี่คือผลงานที่ผมได้เล่นไปนะครับ ลงเล่น 12 ยิง 28 ลูก โอ้โห โคตรสุดอะนะ ใครที่ดูไลฟ์สดก็น่ารู้ดี แฮตทริกโคตรบ่อย แล้วรอบนี้เนี่ย บาเทนมาเป็นสไตล์ goal poacher แล้วโอ้โห สุดเลยแบบเนี้ย อ่ะ ก็มาดูที่ค่าพลังกันบ้าง สูตรนี้ก็จะตามที่ 105 นะครับ เกมรุก 96 ball control 93 dribbling 89 tight possession 91 ถือว่าค่าพลังสวยเลยบาเทนเนี่ย จบสกอร์ 93 heading 80 ลูกโค้ง 78 อันนี้ผมอัพน้อยนิดนึงนะครับผมมาดูที่ความเร็วกันต่อ speed 91 speed ต้น 92 มันก็ไม่ได้ดูเยอะมากนะ แต่ผมเล่นแล้วมันสนั่นอยู่ตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวจบอะแล้วก็ยิงแรงเลย kicking power 94 กระโดด 81 ความแข็ง 83 ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็balance น้อยมากๆ 74 ถือว่าน้อยนะ ฟานบาเทนก็เล่นได้ทั้ง 2 เท้าเลยนะครับ บูทที่ผมแนะนำก็จะเป็น striker นะครับ อันนี้มันก็สุ่มได้เทคนิคอะก็ใช้ striker นะอ่ะก็มาดู skill กันต่อฟานบาเทนเนี่ยจะมี2 skill พิเศษนะ นี่1 momentum dribbling เลย heading ตามมา long range curler rising shot long range shooting ตอกส้น first time shot นี่ skill พิเศษ phenomenal finishing aerial แล้วก็ fighting spirit นะ ก็ถือว่าขาดเยอะอยู่ ใครที่เพิ่มผมก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดนักเตะก็เดี๋ยวไปดูการลั่นและสนั่นจักรวาลของมาโก้และฟานบาเทนกันว่าที่ผมเล่นเนี่ย มันจะสุดและลั่นขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ไฟล์เฟนเฟอร์ฟี่ด้วยปะ let's go มาก็มาเริ่มกันที่ play แรกครับผมพูดตรงๆเลยนะตัวนี้เนี่ย
เข้าใจปะ ก็แบบบางคนเขาก็มาอยากดูเล่นด้วยอ่ะ
ถ้าใส่ skill ครบอะตัวแม่งโคตรสนั่นอะเน้นแบบ double touch sole control อะโอ้โหเต็มบบอะอ่ะดูกันก่อนปะปัปเป้ช็อตนี้เนี่ย ดูการหาช่องมาดิ มับโอ้โหมันอยู่ถูกที่อ่ะเดี๋ยวเพชรฆาตอะนะท่านผู้ชมก็น่ารู้ดี แล้วมันอยู่ในมือเฟเลอร์โคตรลั่นอ่ะพูดแค่นี้เนี่ยแบบไม่ได้อวยเยอะอ่ะแม่งสุดจัดอ่ะ เออเดี๋ยวดูเรื่อยๆผมแม่งยิงเต็มบบอ่ะ ใครได้ดูไลฟ์สดน่ารู้ดีนะ ปั๊บ ดูดิตัวแม่งโคตรใหญ่นะบาเทนอ่ะ
โอเคจบไอ้เหี้ย
ตัวสูงตัวยาวตัวใหญ่อ่ะนะ
มานะ
ไปจัดตามมันได้ผมบาเทนนะ เล่นกับโค้ชใหม่อ่ะสุดจัดอ่ะตัวเนี้ยสุดแท็กอ่ะ ข้อเสียนะของบาสเทนอ่ะที่ผมได้ลองนะก็คือแบบ balance มันน้อยนิดนึงแล้ว skill มันก็ขาดเยอะแต่มันยังสุดดูดิโอ้โห มันมีโมเมนตัมเว้ยโมเมนตัมแล้วก็ phenomenal finishing อ่ะมันทำให้แบบเล่นในกรอบโคตรมันอ่ะบาสเทนอ่ะ แล้วร่างนี้มัน goal poacher ไงประเด็นหลักๆอ่ะ key หลักๆนะ
บาเทนโอ้โหหาช่องนี้
โอ้โหเห็นป่ะ
สุดในยุคอะ
สุดไป อ่ะดู play นี้บาสเทน ไปจัดตามมันได้นะใครที่ไม่มีกองหน้าแบบโรนัลโดอย่างเงี้ยเอาได้มัน
อย่าไปเบียดตัวมันมาก
feel เดียวกันอ่ะ อ่ะดู
อุ้ยดูดิ
เนี่ยโอ้โห
โอ้โหเฮีย
สุดไป
เมาดีนี่เบียดนั่นน่ะโอ้โห
มันแข็งอ่ะมันแข็งด้วยอ่ะประเด็นอ่ะ ตัวมันใหญ่นะ ดูดิ
ดูดิความแตกต่างอ่ะ โอ้โห
โอ้โหสุดไป
เฮีย
เนี่ยชักแซวจนหลุด
เนี่ยให้ผลงานมันพูดแทนนะผู้ชมนะผลงานอ่ะผู้เล่นแบบ
สวย
ท่านผู้ชมก็รู้ดีนะใครดูไลฟ์สดอ่ะ ผมแนะนำแบบให้ใส่ skill ให้ครบเลยนะ
บาเทนจะ assist เหรอ
ดู play นี้
ตูรามว่ะ บาเทนไอ้เหี้ยแฮตทริกโอ้โหบาเทนแฮตทริกได้ฟ็อกฟรีอะโอ้ยเหี้ยฟ็อกแม่งอย่างกากเลยว่ะเล่นอย่างยากเนี่ยกูพอเชื่อมาแล้ว
ดูดิโอ้โหเดี๋ยวเพชรฆาตนะ
เอากันเลยเนี่ยดูดิดูการโยนดูดิ
goal poacher ดูดิ play นี้
บ้าเปล่า
ดูท่านผู้ชมดู play เนี้ย โอ้โหดูความคมดิบ้าไปแล้วลอดขาเลยนะสุดไป ไปเปิดตามมันได้นะผมสุดจัดอะตัวเนี้ย อ่ะ โอ้โห คมจังวะตัวเนี้ย
อี โดนประกบกี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะแบบข้อเสียผมพูดไปแล้วเรื่อง balance นะแล้วความเร็วก็แบบ มันก็อยู่แบบระดับกลางๆไม่ได้แบบเร็วจี๊ดอะไรขนาดนั้นอะแต่ประเด็นมันก็แบบสุดในแบบของมันอะเห็นนะดูดิโอ้โห ความมีตัวใหญ่อะนะบาเทนอะ
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวทำให้ดูเข้าใจป่ะ
นิดหน่อยแบบนี้เขาเรียกว่าไงวะนะ ดูดิมันสอดอะ
ให้มันจบไป phenomenal นะแบบนี้เขาเรียกว่าไงครับ
goal poacher โอ้โห phenomenal สุดจัด
ลั่นไปหน่อย2ลูกแล้ว แม่งยิงอย่างง่ายสัตว์
ไอตัวนี้แหละคือแบบ phenomenal finishing ของจริงอะตัวเนี้ย ดูต่อเรื่อยนะผู้ชมนะ
บาสเตนร่างนี้เทียบกับเอ็มบัปเป้กับเอโต้เป็นไงครับแบบไม่อวย
แป๊บนึงครับผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมรอจบก่อนนะ
วีล่า ดูดิ
แฮตทริกไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดเยอะ
โอ้โห มันเป็นตัวจบด้วยแบบว่าใครที่แบบ เอามาวิ่งแข่งเนี่ยผมมองว่ายังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดแบบเอามารอยิงอ่ะสุดเลยอ่ะเหมือนโรนัลโดอ่ะ
เดี๋ยว แป๊บนึง ให้มันยิงก่อนเนี่ย ให้มันยิงก่อนเนี่ย
ดูดิโอ้โหในกรอบอ่ะ มันเอาหมดอ่ะ ในกรอบคือแบบจบเลยนะ
ปาเป้
หาช่องแบบดีมากอ่ะ
ฟานบาสเทนโอ้โหจบไปแล้วเนาะ
มันเล่นง่ายตัวมันเล่นง่ายพอเป็น goal poacher นะ ที่แตกต่างจากร่างฟอกอะ เล่นง่ายกว่าเดิมเลยเยอะเลย ถ้าใส่ skill ครบแล้วอ่ะไม่มีผิดหวัง แนะนำให้ใส่ให้ครบนะใครจะเล่นอ่ะ
โป้งโอ้โห
เน้นๆนะ บ้าจัดอ่ะบาเทนอ่ะ ผลงานก็เห็นกันอยู่อ่ะยิงแบบเยอะอ่ะ สถิติอ่ะ20 ลูกอ่ะ ปาเป้ อันนี้พลาดนะ แต่ก็ได้อยู่
ไอสัตว์สักทีเถอะ แม่งมั่วๆตัวๆรั่วๆกันไป บาไปหน่อยฟานบาสเทน
ยิงทุกนัดแล้วในไลน์นะไม่มีนัดไหนไม่ยิงเลย สุดจัด
ไปโดน2ลูกไหมเนี่ย
แล้วผมก็เล่นกับคนล้วนๆนะไม่ได้เล่นกับบอทท่านผู้ชมก็น่ารู้ดีนะสไตล์ผมอะ มับ
มันต้องเสริมวันจันทร์ต่อเนี่ย
ไม่ธรรมดาว่ะ ไม่แตกแม่งสุดจัด
ไอ้เตี่ย
อันนี้เริ่มจากลูกเขี่ยนะ ไปเล่
บาเทนอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห มันอยู่ถูกที่จังหวะบาเทนน่ะ สุดไปแบบนี้เนี่ยนะ อยู่ถูกที่ตลอดอ่ะ งูดิเนาอีกแล้วอ่ะ double touch ซัดปากโอ้โห อย่าแนะนำให้ใส่ไว้เอาไว้สนั่นอ่ะ
บาสเทน
มาดู play นี้ เล่นกับโค้ชใหม่ก็มันเหมือนกันนะ เน้นโยนอ่ะตัวมันใหญ่แบบใหญ่จัดเห็นนะ สองเท้าได้ประเด็นนะมันสองเท้าไงตามเหมือนกัน ครบอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยแบบได้เล่นแบบเปิดมงนะแต่ก็มีจังหวะได้มงอยู่ เพลงนี้แหละแม่งได้มงอ่ะ ผมเล่นแบบสายเน้นแบบแทงเน้นโยนเงี้ย ตามรูปเกมอ่ะ ดูดิโอ้โห
The Goat อะนะ
สุดจัดอ่ะ เห็นนะ มงก็ใช้ได้อยู่
Greatest of all time กูซื้อไอ้แพะมันอยู่ในอันไหนมันขายอยู่ตอนเนี้ย ไอ้
เอาเพลงนี้
แบนเนอร์แพะ เขาเลยนะ เดี๋ยวยิงกัน บาเทน เทิร์น
โอ้โห
อุ้ยเฮียเทิร์น
สุดไป
บาเทน โอเค
ง่ายไปว่ะเนอะอันเนี้ย
ลุมอ่ะรอได้
แฮตทริกไปหลายนัดจัดอะ ลุกขึ้นมายิงวะนี่ ลุกขึ้นมายิงโอ้โหบ้าแล้ว
โอ้โหลุกขึ้นมายิง
สุดจัด เพลงนี้นะบาเทน ไปปาเป้ double touch
จบ
โอ้โห สุดจริงตัวเนี้ยไปเปิดตังมันได้ผู้ชมนะ
เนต้าเวลมาละ
ผมก็ไม่อยากอวยเยอะไว้ให้ผลงานมันพูดแทนด้วย
เนต้าหน้าโดนอยู่
ผลงานมันพูดแทนได้ทั้งหมดอะเข้าใจป่ะท่านผู้ชมก็น่ารู้ดี
คิว แต่ถามว่าข้ามได้ไหมมันก็ข้ามได้อยู่ถ้าเกิดแบบคนรอแบบตัวเร็วลูมินิเก้เอ็มบัปเป้เชฟเปนโก้อย่างเงี้ยก็ข้ามได้อยู่ แต่ตัวโหดจริงนะบาเทนอะ ดูดิโอ้โห เนาะ
เป็นไง
ก็เชียวมานี้นะตามที่เห็นกันผลงานลงเล่น12ยิง28อ่ะโอ้โหสุดจัดนะก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะถ้าพูดตรงๆก็เรื่อง balance อ่ะมันไม่ได้เยอะเลยขนาดนั้นแล้วที่เหลือทำได้ดีทุกอย่างเลยนะ Marco van Basten เนี่ยผมก็ไม่อยากพูดหรือเป่าหูท่านผู้ชมเยอะใครที่ไม่มีกองหน้าเทพๆก็เปิดได้เลยไม่มีลูมินิเก้เอโต้เชฟเพนโก้อย่างเงี้ยก็เปิดได้นะโอเคเปล่าหรือจะรอก็ได้แล้วแต่เราอ่ะก็ชมมานี้ในคลิปนี้ถ้าเกิดอยากให้ผมมารีวิวสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ไฟล์เฟน fererfy ด้วยเจอกันคลิปหน้าชมนะไปละบ๊ายบาย